สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง Sigma.D นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Shogun Total War สอง Fall of the Samurai นะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราถูกโจมตีที่เมืองซัตสึมะนะครับ เป็นเมืองหลวงของแคลนซัตสึมะเลยนะครับผม ก็เราก็มีกำลังพลอยู่ที่ แปดร้อย นายนะครับ ส่วนทางฝั่งก่อกบฏนะครับ มีทั้งหมด สองพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นาย และทางฝั่งก่อกบฏนี่ไม่ธรรมดานะครับ มีจอมพลเป็นผู้นำด้วยครับ ชื่อว่าโอกินะครับผม โอกิ คาเนสึนะนะครับผม ถูกปลุกระดมโดยเจ้าหน้าที่ของคุมาโมโตะนะครับ สาเหตุที่ทำให้กองกำลังก่อกบฏเนี่ยมีผู้นำอย่างเป็นจอมพลก็คือโอโอคิได้เนี่ย เพราะว่า เมืองเนี้ยเราถูกปลุกระดมหลายครั้งนะครับ ตอนนี้ผมใช้วิธีแก้โดยเอาเกอิชานะครับมาหว่านล้อมให้ทางเจ้าที่ของคุมาโมโตะมาเป็นฝั่งเราให้ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สำเร็จสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยโดนปลุกระดมเลยนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันฮะว่ากำลังพลแปดร้อยนายจะสามารถชนะกองกำลังก่อกบฏ สองพันแปดร้อย นายได้หรือไม่นะ เดี๋ยวมาดูกันครับผม มาครับผม เรา มีทั้งหมด แปดร้อย นาย ทางฝั่งเขามี แปดร้อย สองพันแปดร้อย ต่างกันเกือบสี่เท่าครับ อย่างแรก เราต้องคาดเดาก่อนครับว่าฝั่งตรงข้ามมันอยู่ตรงฝั่งไหนบ้างนะครับ รอบนี้คือผมจะพยายามไม่เอา พลทหาร ในกองร้อยของเราลงไปข้างล่างนะครับ เพราะว่า มันมีกำลังเยอะมากครับ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มที่จะเอาไปแลกกับพื้นที่ด้านล่างนะครับ
Prepare to defend, sir.
โอเค มีเรื่องนี้ ฝั่งซ้ายมี โอเค ฝั่งซ้าย โอ้โห ฝั่งซ้ายเยอะ ฝั่งขวาน้อยครับ อืม งั้นผมเอาพลพลหอกมาประจำตรงนี้เลย เพราะว่าฝั่งซ้ายมีทั้งหมดสี่กองร้อยกับอีกหนึ่งจอมพลนะครับผม ตรงนี้ก็มีครับอย่างนี้ งั้นเดี๋ยวนี้เลย ตรงนี้มีแค่สามกองร้อยนะครับ ผมเอาหนึ่งกองร้อยตรงนี้มาประจำการตรงนี้ก็พอแล้วครับ ผมเยื้องเยื้องเยื้องแบบนี้หน่อยแล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันมาทาง มุมขวาของปราสาทบนนะครับ มุมขวาบนของปราสาท ตรงนี้เยอะมาก โอ้มีห้ากองร้อย หกกองร้อยตรงนี้ อืม เยอะอย่างนี้หน่อยดีกว่า
Sweep them from the
อืม
Spears at the ready.
มาทันเวลาครับ แต่พลหอกเราอาจจะต้อง ประจำการตรงหน้าประตูไปฮะ เผื่อเราอาจจะลงไปปะทะด้านล่างครับ อืม โอ้โห มันวิ่งมาเลยเว้ย ทางฝั่งตรงข้ามมันมีแต่พลพลอ่าพลหอกนะฮะ ไม่มี พลปืนแต่อย่างใด มันมีจัดลูกขบวนด้วย
Levies ready, sir!
อืมเยอะมากถ้าถ้าเราเอาพลหอกลงไปนั่นคือผมว่าแป๊บเดียวครับขวัญเสียแล้วฮะเพราะว่ามันมีหลายกองร้อยมากไม่ไม่คุ้มครับที่จะเอาพลหอกไปประจำด้านล่างนะครับ อืมปีนมาแล้วว่ะ เอ ไอ มันประเมินเราว่าเรามีสิทธิ์ชนะน้อยมากครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะได้เกิดขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าครับผม เดี๋ยวมาดูกัน มันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว ใช้ธนูไฟให้หมดครับ เออมันขวัญเสียง่ายเหมือนกันครับ คือข้อเสียของกองกบฏก็คือ กองกบฏคือมันขวัญเสียง่ายครับ อ๋อมันปีนขึ้นมาแล้ว ผมรีบเอาพลหอกผมนี่ไปประจำตรงนี้หน่อยถ้าเราเคลียร์สามกองร้อยนี้ได้เราจะได้ยกพลตรงนี้มาตรงนี้ต่อเฮ้ยมันเหมือน เหมือนมีใจอ๋อตกใจนึกว่ามันมีนึกว่าขวัญเสียไปหนึ่งกอง โอเคตอนนี้มันขวัญเสียอยู่ โอเคผมต้องเอาพลหอกมาประจำตรงนี้ถูกแล้ว
Following orders!
อ่ะ โอ้
Sir, your general is under attack.
โอ้ใจเอ่อขวัญเสียไปหลายกองเลยครับ ธนูไฟ เยี่ยมครับ ขวัญเสียไปสามกองแล้วตอนนี้โอ้โหแป๊บเดียว คือเราเป็นทหารที่มีเกราะด้วยครับเนี่ยมีเกราะด้วยมีเกราะสองกองร้อยครับผม ตรงนี้โดนสามกองร้อยลุมแตกไปหนึ่งกองร้อย เอาจริงมันมีจอมพลด้วยนะจอมพลอยู่นี่ยังไม่มา คือเป็นกองเป็นกองก่อกบฏที่แบบพิเศษมากครับมีมีจอมพลเป็นคอยเป็นผู้นำด้วยครับผม โดนปลุกระดมประมาณเจ็ดรอบได้ฮะโดยเจ้าหน้าที่ของคุมาโมโตะนะครับ ประจำ ประจำประจำกำแพง คือกองกำลังมันเยอะกว่าก็จริงนะฮะแต่ว่าอย่างอย่างที่บอกก็คือกองกบฏเขา เอ่อขวัญเสียง่ายครับผม ขวัญกำลังใจเสียเสียง่ายมาก โอ้โหแล้วไม่ใช่จอมพลธรรมดานะจอมพลสมัยตะวันตกด้วยครับมีมีปืนพกยิงด้วยครับ เห็นอย่างนี้คือยิงยิงแรงครับแล้วก็ยิงรัวด้วยครับ เอ๊ะพลหอกเราบักหรือเปล่าทำไมพอให้ให้เข้าโจมตีมันมันหยุดกลางคัน เอาพลหอกไปตีนี่แล้วไปตีจอมพลแล้ว เนี่ยฮะโอ้โหมันยิงดีมากเลยนะ มันยิงรัวมากเลยนะ ผมลองดูที่มันยิง โอ้โหยิงยิงยิงรัวมากยิง คือจอมพลมันมีไหมสี่สิบห้าสิบคนนะพลปืนเรามีร้อยกว่าคนสองร้อยคน อยู่บนกำแพงสูงด้วยนะยิงสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่กับจอมพลเนี่ย ยิงแม่นมากยิงรัวมาก ผมต้องเอาพลหอกไปไป ไปลุยเลยครับ ถ้าเราฆ่าจอมพลไม่ได้คือจบเลย
Levies at your command!
คือทหารม้าแพ้พลหอกครับผม อ่ามันลงมาลงลงจากม้ามาแล้วมันน่าจะรู้ตัวว่าผมเอาพลหอกมาอาจจะรีบปีนกำแพงขึ้นมาเลย จบแล้วครับมันแพ้แล้ว มีไม่ถึงสิบยี่สิบนายครับเอาขึ้นเอาขึ้นมา มันคงไม่มีทางเลือกแล้วครับ
Spears at the ready!
โอเคแตกพ่ายหมดเดี๋ยวแต่จอมพลครับจอมพลยังใจแข็งอยู่ครับผมโอ้เอาเรื่องนะฮะมุ่งมั่นมาก คือลูกน้องตายหมดแล้วลูกน้องใจแตกหมดแล้ว นี่ยังขวัญยังไม่เสียแล้วใกล้แต่ว่าใกล้ใกล้ขวัญเสียแล้ว โอเคจริงๆมันเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากนะครับ อืมเหมือนจะยากแต่ไม่ยากโอเคครับจบแล้วกับ ศึกในครั้งนี้ครับ ผมนึกว่าจะเสียเมืองไปเหมือนกันนะเพราะว่ามันมีจำนวนพลอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นายนะผมมีแปดร้อยกว่านายมันมากกว่าผมเกือบสี่เท่าเลยนะ แต่อย่างที่ว่าคือเราได้เปรียบตรงที่ว่าเรา มีขวัญกำลังใจดีกว่าแล้วมีชุดชุดเกราะด้วยนะครับผม เนี่ยครับ เราฆ่าไปทั้งหมด สองพันห้าร้อย นายครับมันฆ่าเราไปสองร้อยเจ็ดสิบกว่านาย ก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะหากชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ